สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่เป็นไงแปลกหูแปลกตานะฮะภาพแบบนี้เพราะนี่คือ
ครับ เรื่องเล่าเข้าข้อครับผม
เป็นรายการที่เรามาดูประวัติเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอล
ครับผม
นะฮะแล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามครับ จังหวัดนครปฐม
วันนี้เราจะมาย้อนรอย
ครับ
ดูรากฐานของฟุตบอลไทยแล้วกัน
ครับผม เรียกว่าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทย
ใช่
ตั้งแต่ เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน
ผมเชื่อว่าดูคลิปนี้จบ
ครับ
คุณจะต้องรักฟุตบอลไทยมากขึ้นครับ
คำว่าฟุตบอลสำหรับผม คงหมายถึงทั้งชีวิต ผมจิรัตน์จันทเสนนะครับตำแหน่งคือผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์คณะบอลแห่งสยามณพระตำหนักทับแก้วครับ
เริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับพี่
ก็คงต้องเริ่มจากชื่อพิพิธภัณฑ์ก่อนนะครับหลายท่านสงสัยทำไมใช้ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยาม
ครับ
อันนี้เป็นคำเรียกทีมชาติไทยหรือทีมชาติสยามในสมัยรัชกาลที่ 6 เราจะใช้คำว่าคณะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติเขาใช้คำว่าทีม
ทีม
ซึ่งคนไทยสมัยก่อนเนี่ยจะ เขาเรียกอะไรจะอนุรักษ์ความเป็นไทยโดยเฉพาะภาษา
ครับผมอ๋อครับ
ครับ
คณะก็คือทีม หรือสโมสรพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามก็คือพิพิธภัณฑ์ของ ทีมชาติไทยแต่จริงๆแล้วโดยรวมก็คือของฟุตบอลไทยนะครับที่เรายืนอยู่นี่เป็นที่ว่าราชการเล็กๆของรัชกาลที่
ครับผม
6 พระตำหนักทับแก้วเป็นตำหนักฤดูหนาวนะครับ
ครับ
และเคยเป็นที่ทำการของ คณะฟุตบอลถ้วยทองของหลวง
ครับผม
คณะฟุตบอลถ้วยทองของหลวงก็คือเป็นการแข่งขันฟุตบอลของข้าราชบริพารทหารตำรวจเสือป่าและชิงถ้วยทองคำแท้เลยนะครับขนาดย่อมของรัชกาลที่
ครับ
6 ดังนั้นเมื่อพระองค์ท่านก่อตั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ก็ยกคณะฟุตบอลถ้วยทองของหลวงทั้งคณะเนี่ย
ครับ
ขึ้นเป็นคณะกรรมการ
อืม
สมาคมฟุตบอล พระตำหนักหลังนี้ก็จึงเป็นที่เกิดของวงการฟุตบอลไทย
อืม
หลายๆท่านเอ๊ะพระตำหนักตรงนี้เกี่ยวข้องอะไรกับฟุตบอลอันนี้คงจะทราบนะครับ
ครับ ครับ
พิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามวัตถุประสงค์เดียวเลยครับก็เพื่อให้ วงการฟุตบอลไทยเนี่ย ไม่ทิ้งตำนาน เยาวชนคนรุ่นใหม่ยังไม่รู้เลยว่าทีมชาติไทยเคยไปโอลิมปิก2 สมัย เราเคยชนะเลิศเยาวชนแห่งทวีปเอเชียและโดยเฉพาะทีมชาติชุดแรกของสยามก่อกำเนิดโดยรัชกาลที่ 6 ตราที่อยู่หน้าอกเสื้อบนตราพระมหามกุฏ ครั้งแรกเริ่ม ที่มาอยู่ตรงนี้เราก็ไม่ทราบหรอกว่า พระตำหนักหลังนี้มีความเป็นมาเกี่ยวข้องกับฟุตบอลพออยู่เจอเอกสารอะไรทุกอย่าง มันเหมือนพรหมลิขิต นะครับก็คือที่นี่คือที่เกิดของฟุตบอลนะครับพระตำหนักทับแก้วปัจจุบันคือสัญลักษณ์ ของฟุตบอลไทยครับ ห้องนี้เรียกว่าห้องทานอาหารว่างของรัชกาลที่ 6 นะครับ
อืม
เราก็เลยจะเน้นเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านและถ้วยพระราชทานต่างๆจะอยู่ในห้องนี้นะครับ
ครับ
อย่างที่ท่านถามนะครับอันนี้คือถ้วยพระราชทานควีนคัพ
อืม
อือฮึ
นะครับพระพันปีหลวงในรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานไว้เมื่อปี 2513 เป็นการแข่งขันระหว่างสโมสรในเมืองไทยและสโมสรต่างประเทศที่ได้รับเชิญมานะครับวัตถุประสงค์ของการจัดรายการนี้คือ
อืม
จัดเพื่อส่งเสริมกีฬาฟุตบอลระหว่างประเทศระหว่างสโมสรนะครับแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะมอบให้กับพระพันปีหลวงนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งส่วนใหญ่พระองค์ก็จะมอบคืนให้กับคณะมูลนิธิควีนคัพเพื่อมาใช้จัดการแข่งขันรายการปีต่อๆไปส่วนหนึ่งพระองค์ก็จะเก็บไว้สำหรับ
อืม
ใช้ในด้านสาธารณประโยชน์ของสังคมเช่นเกิดอุทกภัยอะไรต่างๆในช่วงปี 2513 ก็จะรู้ดีว่าประเทศไทยเกิดอุทกภัยอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับถ้วยใบนี้นะเป็นถ้วยที่สูงที่สุดในประเทศไทย
อือฮึ
นะครับเวลาขึ้นรับถ้วยเนี่ยต้องใช้คนถึง4 คนเราจะเห็นภาพ
ครับ สี่คนใช่ไหมครับ
เราจะเห็นเลยครับหนักนะครับ
ครับผมครับ
ก็ทำด้วยเงินแท้นะครับมูลค่าทำเมื่อปี
ครับ
2513 คือ 50,000 บาทแต่มูลค่าตรงนั้นมันไม่สำคัญเท่ากับความเป็น
อือฮึ อ่าประวัติศาสตร์แล้วก็
ประวัติศาสตร์และทรงคุณค่านะครับ
คุณค่าทางจิตใจนะครับ
ใช่ครับคือคุณดูลักษณะถ้วยนะครับชาวต่างชาติชาวโลกเห็นก็จะรู้เลยนี่คือถ้วยของสยาม
อ่าฮะ ใช่ แบบ
เนื่องจากอะไรครับ
รายละเอียดแบบ
ลายกนกลาย
ครับผม
ลายกนกลายไทย
ไทย พญานาค6ตัวเป็นพลอย12
ครับ
เม็ด
อืม
นะครับและพระราชลัญชกรนะครับสกเนี่ยเป็นทองคำหนัก4
ครับ
บาท
อืม
นะครับ
อ๋อตรงกลางนี่เป็นทองคำใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับนั่นคือทองคำนะครับ ถ้วยใบนี้ยังใช้จัดการแข่งขันอยู่นะครับเพียงแต่ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนื่องจากเรามีฟุตบอลอาชีพโปรแกรมยังไม่นิ่ง
ครับ
ครับ
นะครับหลายคนเข้าใจว่า
อ๋อ
รายการนี้ยกเลิกไปแล้วยังไม่ยกเลิกครับ
อือฮึครับ
มาแล้วครับแล้วใครอยากเห็น ของจริงนี่ผมแนะนำให้มาดูด้วยตาตัวเองดีกว่านะครับ
ใครอยากเห็นของจริง ครับผม อ่า
ครับ
มันจะสวยสวยมากเลย
ครับผม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปจุดอื่นต่อกันเลยดีกว่าครับพี่ครับ
ได้ครับ จริงๆแล้วนะเสื้อในพิพิธภัณฑ์เนี่ยตอนนี้มีประมาณเกือบ700ตัว ผมคิดว่าถ้าคำว่าประวัติศาสตร์คำว่าพิพิธภัณฑ์ เสื้อทุกตัวทรงคุณค่าหมด ผมถามว่านักเตะบางคน ให้เสื้อโรงเรียนมา แล้ววันหนึ่งเขาไปติดทีมชาติ หรือได้พาทีมชาติไทยไปบอลโลก เสื้อตัวนั้น มีความสำคัญทันทีเมื่อปี 2557 ทีมชาติไทยครบรอบ
ครับ
100 ปี
ครับ
ถือว่าเป็นชาติแรกของเอเชียก็ได้นะครับ
อ่าครับผม
อืม
ตอนนี้ปีอะไร
ครับ
ผ่านมา 4-5 ปีแล้ว
ครับ
นี่คือเสื้อแดงขาวซึ่งเรา มอบให้กับ ผู้ที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่และชุดเยาวชนจะเป็นสีขาวและเป็นพระมหามกุฏดิ้นทอง
อือฮึอืม ครับ ครับผม
ที่คุณเห็นลายเซ็นนี่คือนักเตะทีมชาติไทย ได้มารับเสื้อไปแล้วแล้วก็เซ็นที่เสื้อเอาไว้อย่างตัวเนี้ยเมื่อครั้งที่ทีมชาติไทยยุคโค้ชซิโก้ประสบ
อืม
ครับผม
ครับ
ความสำเร็จชนะอาเซียนคัพแล้วก็มีแห่จากดอนเมืองมาจำได้ไหมครับเสื้อตัวนี้เป็นการเซ็นที่มาเลเซีย
อ่าครับ
คือตอนนั้นผมนำไปที่มาเลเซียไปดูแมตช์นั้นด้วย
อ๋อ
นะถึงเราจะแพ้แต่ได้แชมป์ก็
ครับ
ครับผม
เอาเสื้อตัวนี้ให้ทั้งทีมแล้วก็ลายเซ็นทั้งทีมเลย
นี่คร่าวๆนี่ผมก็เห็นธนบูรณ์นะฮะธนาทิพย์
ครับครับ
สุทธินันท์พุกหอม
ก็ ครบครบเลยชุดนั้น
ครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับประวัติศาสตร์มันก็คือรากเหง้า
ครับ
มันคือแรงบันดาลใจที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
ครับผม
ใช่
ใช่ครับ
นะครับมันยิ่งใหญ่กว่าเงินอัดฉีดอีก
ใช่
ครับผม
เล่นเพื่อชาตินะครับอย่างที่เห็น
ใช่ครับ แล้วได้ยินมาว่าตัวนี้คือไม่มีขายถูกไหมครับ
ไม่จำหน่ายครับคือทุกท่านมารับได้หมายถึงทีมชาตินะครับ
ครับผม
ครับ
ใครใครอยากได้คือต้องติดทีมชาติใช่ไหมครับ
ชุดใหญ่มา
อืม
ครับผม
แล้วตอนนี้เหลือไม่ถึงน่าจะไม่ถึง100ตัวนะ เพราะ
อ๋อ
อืม
จริงๆเราทำมา600ตัว600 ตัวแล้ว
ครับ
ครับผม
ก็มอบให้ตั้งแต่ปี 2557
อืม
ครับ
อย่างคุณเปียพงษ์ผิวอ่อนนะครับ หลายๆท่านนะครับสุรชัยจิระศิริโชคนะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมือง โอ้ก็เกือบ 400-500 คนได้มารับแล้ว
ครับ
อ่าครับผม
นะครับครับ
เอาละฮะใครอยากได้เสื้อตัวนี้
ครับ ต้องติดทีมชาตินะครับ
น้องๆหนูๆก็ขยันเล่นบอลตั้งใจเล่นนะครับเพื่อจะได้ ถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับได้เสื้อตัวนี้ไป
ครับ
ครับ
เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะเราลงมาจากชั้นบนมาอยู่ชั้นล่างชั้นล่างก็จะมีการจัดแสดงอีกใช่ไหมครับ
ครับชั้นล่างในอดีตคือเป็นห้องข้าราชบริพารนะครับเราก็จัดแสดงเป็นของฟุตบอลยุคใหม่แล้วก็จะอัดแน่นไปด้วย
ครับ อืม
ข้อมูลนะครับ
ครับ ครับแล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้นะฮะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นตู้ต้นตระกูลนักบอลไทย
ครับ
ต้นตระกูลนักฟุตบอลไทยนะครับนักฟุตบอลชุดแรกของสยามที่เราเรียกว่าคณะฟุตบอลแห่งสยามคือภาพนี้นะครับสองภาพนี้เป็นการเล่นของทีมชาติสยามครั้งแรก โดยเล่นต่อหน้าพระที่นั่งรัชกาลที่ 6 ทีมชาติสยามสวมชุดแดงขาวมีตราพระมงกุฎที่หน้าอกเบื้องซ้าย
ครับ
ส่วนหมวกนั้นใครติดทีมชาติกี่ครั้งก็จะได้หมวกตามจำนวนที่ติดไม่ได้ใส่หมวกลงเล่น
อ๋อเหรอครับอืม
มันเป็นประเพณีของทีมชาติอังกฤษซึ่งรัชกาลที่ 6 ท่านทรงศึกษาอยู่นั่น 15 ปีกีฬาที่ทรงโปรดคือฟุตบอล
ครับ
นะครับพอถึงสมัยพระองค์พระองค์จึงได้ สยามานามว่า พระบิดาแห่งฟุตบอลเมืองสยาม
อืม
ยุคนั้นจึงทำให้เกิด สมาคมฟุตบอล ในวันที่ 25 เมษายน 59 นักฟุตบอลสมัยก่อน เวลาติดทีมชาติจะได้แหนบทองคำอันนี้เป็นแหนบทองคำนะครับแล้วสลักชื่อของนักเตะคนนั้นเอาไว้อันนี้เป็นของ
อ๋อ ครับ
ไอ้ฮกหรือขุนประสิทธิ์วิทยากร
อืม
หรือศักดิ์คุวตะวณิช อันนี้ครอบครัวเป็นของประจำตระกูลมอบให้
โห
สมุดบันทึกที่ผมพูดได้ทั้งหมดก็มาจากเล่มนี้
ครับ
ด้านนี้ เป็นเสื้อทีมชาติซึ่งสมัยก่อนจะไม่มีผ้ายืดจะเป็นผ้าดิบอันนี้เราทำขึ้นมาจากภาพเก่านะครับทั้งหมวกเหมือนกัน
ครับ
นะครับภาพนี้เสื้อชุดนี้ ในหลวงรัชกาลที่10นะครับกับ สมเด็จพระเทพท่านได้ทอดพระเนตรแล้วนะครับ
ครับ
เราทำมาชุดเดียวนะครับหลายท่านมาที่นี่ก็จะมายืนถ่ายภาพกับหุ่นจำลองเสื้อทีมชาติสยามชุดแรก ครับพร้อมกับภาพพระบิดาแห่งฟุตบอลเมืองสยามนะครับและภาพในหลวงรัชกาลที่9ทรงพระราชทานถ้วยคิงคัพ นะครับก็พยายามให้มุมนี้เป็นมุมของ
ครับ
ห้องยุคทองของฟุตบอลเมืองสยามครับ บางคนนะครับเข้ามาแบบว่าไม่ได้คาดหวังอะไร แต่พอดูจบแล้ว เขาชื่นชม เอายกตัวอย่างง่ายๆมีเด็กคนหนึ่ง ก็เดินเข้ามาเขามาเป็นที่โรงเรียนเลยนะเขาเดินเข้ามาเขาก็พูดว่า ไม่เห็นมีประวัติแมนยูเลยไม่มีประวัติลิเวอร์พูลเลยผมก็บรรยายนะครับประวัติอัศวินเสียชีวิตระหว่างการฝึกซ้อม นักเตะไทยเล่นเพื่ออัศวินเล่นเพื่อเพื่อนเล่นเพื่อชาติเราได้แชมป์เอเชีย เด็กคนนั้น หลังจากผมบรรยายอย่างนี้ครับเราจะมีสมุดเยี่ยมชมเขาเขียนในสมุดเยี่ยมชมว่า สักวันหนึ่งจะมีเสื้อผม อยู่ที่นี่ แล้วจากทัศนคติของเขาเปลี่ยนไปเลย เขามาบอกผมว่าเขารักทีมชาติไทย สิ่งที่ได้กลับไป คุณได้รู้เรื่องราวของทีมชาติไทยทีมชาติของเราเอง และคุณได้ แรงบันดาลใจ ถ้ายิ่งคุณเป็นนักฟุตบอลและยังมีโอกาสเล่นทีมชาติโดยเฉพาะเยาวชน ผมว่าแรงบันดาลใจเหล่านี้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่าเงินอัดฉีด ยิ่งใหญ่กว่าคุณเอาลูกฟุตบอลมาเตะไปวันๆหนึ่งหมดเวลาแล้ว คุณก็คิดว่าไอ้ที่เล่นไปเกมเกมนั้นมันแค่ฟุตบอลมันไม่ใช่ครับ มันคือประวัติศาสตร์ ที่คุณจะสร้างมันไหม ตรงนี้มากกว่าครับ ก็อยากให้มาเยี่ยมชมนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ แล้วคุณจะกลับไปภูมิใจ ในทีมชาติไทยของเราครับ